สวัสดีครับ ผมนายสุเมธจงใจมั่น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทุ่ง บริษัทสร้างการดีโรงเรียนบ้านนาทุ่ง เริ่มต้นจากการนำนโยบาย โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา หรือเราเรียกว่าโรงเรียนสุจริต โดยได้รับจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เพชรบูรณ์เขต 3 ลงสู่การปฏิบัติ โดยการจัดกิจกรรมธุรกิจปุ๋ยหมักใบไม้ไม่พลิกกลับกอง และน้ำหมักชีวภาพ เพื่อเป็นการรักษาสภาพแวดล้อม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหลักทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุด ในการดำเนินกิจกรรมโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ได้ปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต คือ 1. ทักษะกระบวนการคิด 2. มีวินัย 3. ซื่อสัตย์สุจริต 4. อยู่อย่างพอเพียง และ 5. จิตสาธารณะ ในการดำเนินกิจกรรม บริษัทสร้างการดีของโรงเรียนบ้านนาทุ่งในครั้งนี้ ในนามของโรงเรียนบ้านนาทุ่งต้องขอขอบคุณคณะกรรมการที่ได้ดำเนินการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 4.0 สู่วิถีพอเพียงของโรงเรียนบ้านนาทุ่ง ที่ได้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือให้กิจการบริษัทสร้างการดีสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกผมบริษัทสร้างการดี 4.0 สาขาโรงเรียนบ้านนาทุ่งครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุภพสมบัติ ประธานบริษัทสร้างการดี 4.0 สาขาโรงเรียนบ้านนาทุ่ง สำหรับการดำเนินการกิจกรรม บริษัทสร้างการดี 4.0 สาขาโรงเรียนบ้านนาทุ่ง ทางเราก็ได้ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักทางสายกลาง มีเหตุผลพอประมาณ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มีความรอบรู้คู่คุณธรรม และน้อมนำหลักทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาใช้ในการดำเนินกิจการ และได้นำสื่อสังคมออนไลน์ และการพัฒนาเว็บไซต์เข้ามาส่งเสริมการทำงาน และการสื่อสารประชาสัมพันธ์ เพื่อให้เข้ากับสมัยยุคปัจจุบันโปร่งใสและตรวจสอบได้ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุปยาพยา เป็นผู้อำนวยการฝ่ายผลิต มีหน้าที่ดังนี้ 1. วางแผนและกำหนดเป้าหมายสินค้า 2. ศึกษาการจัดหาวัสดุและวัตถุดิบ 3. จัดคนเข้าทำงานให้เหมาะกับงาน 4. ตรวจสอบปรับปรุงกระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐาน สำหรับแนวคิดในการสร้างผลิตภัณฑ์ของเราคือ การลดปริมาณขยะใบไม้ในบริเวณโรงเรียนของเรา ทางเราจึงได้นำปัญหาดังกล่าวมาคิดค้นวิธีในการแก้ไขปัญหา จนได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. ปุ๋ยหมักใบไม้ไม่พลิกกลับกอง 2. น้ำหมักชีวภาพ ขอบคุณค่ะ
1. หาใบไม้มากองไว้บริเวณที่ทำปุ๋ย 2. ใช้ใบไม้ผสมกับมูลวัวแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน โดยอัตราส่วนคือใบไม้ 10 ส่วน ต่อมูลวัว 1 ส่วน เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้าที่แล้ว ให้ทำการรดน้ำเช้าเย็นวันละ 2 รอบ 5 วันต่อสัปดาห์ 4. เมื่อปุ๋ยใบไม้ของเราย่อยได้ที่ดีแล้ว ให้นำไปตากเป็นเวลาครึ่งวัน โดยให้เลือกเวลาที่มีแสงแดดส่องเช่น 9 โมงเช้าถึงเที่ยงวัน จากนั้นจึงทำการเก็บปุ๋ยหมักที่ได้เข้าสู่กระบวนการต่อไป 5. กระบวนการบรรจุผลิตภัณฑ์ นำปุ๋ยที่เราเก็บไว้แล้ว มาทำการกรองร่อนเอาเศษหินและสิ่งมีชีวิตต่างๆออก
ทีเดียวมัน
อันนี้เต็มแล้วก็ใส่ถุงอันถุงปุ๋ย
ลูกอันนี้ด้วย
6 จากนั้นนำปุ๋ยที่กรองแล้วมาชั่งตวงให้ได้ถุงละ 5 กิโลกรัม และทำการแพ็คถุงผลิตภัณฑ์ให้เรียบร้อย ทำความสะอาดถุงผลิตภัณฑ์ และทำการติดแบรนด์เพื่อพร้อมออกจำหน่าย